บทนำ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Autodrive Zone วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ SUV ระดับตำนานที่ถูกยกระดับใหม่ ให้ล้ำสมัยมากกว่าเดิมนั่นก็คือ Land Rover Defender สองพันยี่สิบห้า รถที่รวมความแข็งแกร่งความหรูหรา และเทคโนโลยีที่เหนือชั้นไว้ในคันเดียว การออกแบบภายนอก ดีไซน์ภายนอกยังคงเอกลักษณ์ทรงเหลี่ยมอันเป็นสัญลักษณ์แต่เสริม ด้วยเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว และดูพรีเมียมมากขึ้นไฟหน้าเลดเมทริกซ์ดีไซน์ใหม่ กันชนหน้าหลังปรับให้ดูดุดัน และมีล้ออัลลอยตั้งแต่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง นิ้วให้เลือกการออกแบบที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแรงและความหรูหราทำให้ Defender สองพันยี่สิบห้า โดดเด่น ทั้งบนถนนและเส้นทางออฟโรด ห้องโดยสารและความสะดวกสบาย ภายในห้องโดยสารของ Defender สองพันยี่สิบห้า เน้นความกว้างขวาง และความหรูหราวัสดุถูกเลือกอย่างประณีต ตั้งแต่หนังเกรดพรีเมียม ไปจนถึงวัสดุรีไซเคิลที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเบาะปรับไฟฟ้าเต็มรูปแบบ พร้อมระบบปรับอากาศแบบ สาม โซนจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ สิบเอ็ด สี่ นิ้วทำงานผ่านระบบ พี วี Pro ที่ลื่นไหล รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบเสียง Meridian Surround Sound ที่มอบประสบการณ์การฟังเพลงที่เต็มอารมณ์ สมรรถนะและขุมพลัง Land Rover Defender สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลาย รุ่นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบให้กำลังเกิน สามร้อย แรงม้า รุ่น Plug-in Hybrid พี สี่ศูนย์ศูนย์ อี ที่ประหยัดเชื้อเพลิงและขับเงียบในเมือง รุ่น วี แปด Supercharged ห้าจุดศูนย์ ลิตรที่รีดพลังได้กว่า ห้าร้อย แรงม้าสำหรับสายแรงโดยเฉพาะ ทุกเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะพร้อมโหมด Terrain Response ที่สามารถปรับตามสภาพถนนได้อัตโนมัติไม่ว่าจะเป็นโคลนทราย หรือลุยน้ำก็ไปได้อย่างมั่นใจ เทคโนโลยีและความปลอดภัย Defender สองพันยี่สิบห้า ถูกติดตั้งเทคโนโลยีช่วยขับที่ทันสมัย เช่น Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist ระบบเบรกอัตโนมัติ พร้อมตรวจจับคนเดินถนน กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมระบบ Clear Ground View ที่ช่วยให้มองเห็นพื้นใต้ท้องรถชัดเจน ทั้งหมดนี้ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและออฟโรดปลอดภัยและมั่นใจยิ่งขึ้น ราคาในประเทศไทย สำหรับราคาในประเทศไทย Land Rover Defender สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ หกล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไปจนถึงกว่า สิบสอง ล้านบาท สำหรับรุ่น วี แปด ท็อปสุดราคาขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก สรุป Land Rover Defender สองพันยี่สิบห้า คือรถที่ยังคง ดี เอ็น เอ ความแข็งแกร่งแบบดั้งเดิม แต่ถูกยกระดับด้วยดีไซน์หรูหรา เทคโนโลยีล้ำสมัย และสมรรถนะที่ครบครันเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัย และต้องการรถ SUV ที่ใช้งานได้รอบด้าน